สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวตุ้มมันตำแยนะคะ เช้าวันอังคารที่ที่ที่สิบแปด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำวันจำเดือนจำปีพศจะไม่ได้ซะแล้ว รับอาหารเช้าก่อนไปทำงานค่ะ กาแฟตามเคย พร้อมด้วย เค้กทุเรียนไม่ใช่ขนมเปียทุเรียน มาจากเวียดนามนะคะ เพื่อนสาวซื้อมาฝาก แล้วก็ ขนมปัง ไส้ ช็อกโกแลต กาแฟคาปูชิโน่ เป็นเช้าที่ จะ hangover นิดหน่อย <laughs> เมื่อวานดื่มไป หลายจอก <laughs> ของมัก มันไหลมันไหลมันจักอยู่บอกข้ามมาไหล ไปเรื่อยๆ ไหลข้ามมาไหล ไหลไปไหลไป เอาความขมขื่นไปทิ้งแม่โขง <laughs> ให้มันไหลลงไหลลงไหลลงไหล ลงทะเล เบื่อความ ความ อะไรไม่รู้ แม้ความเจ็บปวดเป็นเหมือนกรวดทราย ถมทิ้งลงไปแม่โขงทุกสายคงกลายเขินตื้น ถ้าความเจ็บช้ำ เป็นน้ำก็นองท่วมพื้น รสชาติบาดแผลขมขื่น แม่โขงช่วยคืน แม่โขงช่วยกลืนไปไกลแสนไกล เอาความทุกข์ยากจากธาราใส ให้มันไหลไปไหลไปไหลไปมิให้ หวนมา เบื่อความรักจากคนไร้ค่า อืมไม่ได้ <laughs> สาวตุ้มนอนบ่หลับเมื่อคืนเนาะ ก็เลยคิดพ้อเพลงอัน ผู้ใดรู้จักอันนักร้องเพิ่นชื่อว่าอันมาโนช ฤทธิ์เต็มเนาะ ชื่อเป็นนักร้องเพิ่นเพิ่นชื่อว่า ม.ฤทธิ์เต็ม เพลงดังเพลงเด่นของเลาก็อัน ข้ามันลูกทุ่งเนาะ ม่วน เนื้อหาดีอยู่ สาวตุ้มเลาบ่รู้จักว่าเลาเสียแหม อายุสามสิบเก้าปีเป็นมะเร็ง เลาละตายแอกแซกตาลิโตน คนเฮานี่ อายุสั้นนะ เพลงเลานั่น ข้ามันลูกทุ่งนั่นม่วนคือหยังสมัยสาวตุ้มอยู่ ม.สี่ ม.ห้า เนาะ คำนวณเอาโลดว่าสาวตุ้มอายุเท่าใด <laughs> ข้ามันลูกทุ่ง ข้านอนมุงสีสาย ผูกด้วยเชือกจูงควาย เอนกายแล้วสิ้นลำเค็ญ ไม่ต้องสนใจ มาดัดนิสัยข้าหรอกบานเย็น ข้ามันลูกทุ่ง เอ็งก็คงเห็น ข้าเป็นแค่คนชาวนา ถ้าเอ็งมองข้ามว่าหุ่นข้าล้า สมัย จุดที่เอ็งทนได้ ตามใจเอ็งเถิดแก้วตา จะเปิ้นหรือเชย ข้าก็ยังเคยมุ่งแบบของข้า เอ็งอยากจะรัก ข้าก็ไม่ว่า เอ็งจะเกลียดข้าไม่ว่าสักน้อย ไอ้หนุ่มบางไหน มันใส่กางเกงทรงสวย ถ้าเอ็งชังกางเกงข้าคุย คนสวยไม่ต้องมาแล ข้าชอบร้องไม่ได้ แต่ว่าขออะไรให้มอริสเต็มนะคะ ที่เสียชีวิตไปด้วยอายุเพียงแค่ สามสิบเก้า ปีนะคะ ถ้ามอริสเต็มมีชีวิตอยู่ตอนนี้ก็จะอายุ ห้าสิบเก้า ปีนะคะ ก็จะอายุไล่ๆกันเลยนะคะ กับสาวตุ้ม น่าสงสารนะคะ มอริสเต็ม สาวตุ้มต้องขออภัยที่ร้องเพลงนี้เอาไมโครโฟน <laughs> ไมโครโฟนคือที่ทำความสะอาด เอ่อ มีขนมีอะไรติดนะคะ ก็ไว้อาลัยให้มอฤทธิ์เต็มเนาะพี่สาวตุ้มนอนไม่หลับเมื่อคืนก็เลยลุกขึ้นมาฟังข่าวฟังอะไรไปพอดีไปเจอเอาช่องนี้เข้า เขาก็เล่าเกี่ยวกับ มอฤทธิ์เต็มเนี่ยแหละค่ะ ก็ จะว่านอนไม่หลับก็ไม่ใช่นะคะ ครึ่งหลับครึ่งตื่น ก็จับใจความได้เท่านี้เนาะ อะไรมอฤทธิ์เต็ม เสียงดี เพลงเพราะแล้วก็ ขอให้ดวงวิญญาณมอฤทธิ์เต็ม ไปสู่สวงสวรรค์ ไปร้องเพลงให้นางฟ้าเทวดาฟังนะ สาวตุ้มก็ยังรำลึกถึง มอฤทธิ์เต็ม มาโนชฤทธิ์เต็ม สวัสดีค่ะ ดื่มกาแฟต่อ แล้วเดี๋ยวลงงาน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สาวตุ้มฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆที่จะตามมา สำหรับคลิปนี้ สวัสดีและขอบคุณค่ะ